สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาร์ล็อกนะฮะก็จะมาสอนวิธีการทำทริกเกอร์ป้ายชื่อบนหัวนะครับ แต่ป้ายชื่อนี้จะเป็นตัวเลขนะครับ จากซีรีส์ Squid Game นะครับ ก็จะเป็น 001 002 003 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราไม่สามารถเอามาใส่หลังเสื้อหรือว่าตรงหน้าอกได้นะครับ เราก็ใส่บนหัวนะครับ ตัวอย่างเช่น
무궁화 꽃이 피었습니다.
โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เราทำทริกเกอร์ 1 ขึ้นมานะครับ เหตุการณ์นะครับ เลือกเป็นตรรกะของเกม ผู้เล่นเข้าสู่เกม ก็คือเมื่อเราเข้ามาในเกมนี้แล้วนะครับ ให้เราใส่การกระทำนะครับ ไปที่กลุ่มผู้เล่น เพิ่มผู้เล่นเข้ากลุ่มผู้เล่น และเราก็สร้างกลุ่มผู้เล่นขึ้นมา 1 กลุ่มนะครับ ตรงนี้เราเลือกที่ คลังตัวแปรนะครับ เราก็สร้างตัวแปรใหม่ ตรงนี้ชื่อตัวแปรนะครับ ให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดปิดไปเลย เราก็เลือกป้ายบนหัว เราเพิ่มอีกการกระทำหนึ่งนะครับ มาที่ การแสดงข้อมูล สร้างข้อมูลรูปภาพบนผู้เล่นนะครับ แบบนี้เรากดเข้าไปนะครับ ก็กดตรงสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ มันก็จะขยายออกมานะครับ ให้เรา เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ความทึบของพื้นหลังเป็น 30 ตรงนี้ชุดอักษรนะครับ ให้มาที่คลังฟังก์ชัน การเชื่อมต่อของชุดตัวอักษร ตรงนี้เราใส่เป็น0นะครับ ส่วนอันที่2นะครับ ให้เราเลือกคลังฟังก์ชัน การเชื่อมต่อของชุดตัวอักษรแบบเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เราจะใช้การต่อ2ต่อนะครับ อันนี้เราก็ใส่เป็น0มันก็จะได้เป็นข้อความ 00 ข้างหน้าของเรานะครับ จากนั้นเราก็จะเป็น ตัวเลขของเรานะครับ เราก็มาเลือกชุดตัวอักษร คลังฟังก์ชัน เราก็มาเลือกใช้ทั่วไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าตัวเลขเป็นชุดอักษร อันนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวเลขเป็นชุดอักษรนะครับ มูลค่าเราก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ มาที่คลังฟังก์ชันอีก ทริกเกอร์นี้ซับซ้อนมากนะครับ มาที่กลุ่มผู้เล่น หมายเลขผู้เล่นในกลุ่มผู้เล่นนะครับ จากนั้นเราเลือกผู้เล่นที่ทริกเกอร์เหตุการณ์ ในกลุ่มผู้เล่นให้เลือกเป็นกลุ่มที่ ป้ายบนหัวนะครับ ที่เราใส่ไว้นะครับ เราลองทดสอบดูนะครับ นี่เราก็จะได้ 001 เลข 1 ก็คือเลขของเรานะครับ ที่เราเป็นคนแรกที่เข้ากลุ่มป้ายบนหัวนะครับ ส่วนคนที่2ก็จะได้เบอร์ 002 นะครับ ส่วนคนที่ 10 นะครับ มันก็จะเป็น 4 หลักเลยนะครับ คนที่ 10 ก็จะเป็น 0010 นะครับ แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทวนให้ดูนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อชุดอักษรมา 2 อันนะครับ 0 แล้วก็การเชื่อมต่อชุดอักษร 0 แล้วก็ เปลี่ยนตัวเลขเป็นชุดอักษร แล้วก็เลือกเป็นหมายเลขผู้เล่นในกลุ่ม แล้วเราก็เลือกเป็นกลุ่มของป้ายบนหัวที่เราสร้างมาตอนแรกนะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปทำเป็นเกมนะครับ เราก็จะมีป้ายชื่อส่วนตัวของเราแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย